เอาวิวทิวทัศน์มาให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่คือกระบี่นะครับ เห็นไหนพี่น้องขักบ่ บรรยากาศโอ้ยร้อยล้านวิวแท้ละพี่น้องเลย <laughs> นะครับ ไปเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีกไกลเหลือเกินชลบุรีนะจ๊ะ เดี๋ยวผมก็เสียหากับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้องเลย ข้าวมีแล้วหุงแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าขาดกับข้าวครับ บ่ขาดคนหุงข้าวนะครับแต่ขาดคนซื้อกับข้าวน้องพี่น้อง แล่นงานขั้นอยู่บ้านกับแม่บ้านนะครับเป็นคนซื้อกับข้าว บรรยากาศพี่น้องเอามาฝากครับเอามาฝากพี่น้องเอ้ย เลาะทั่วไทยไปทั่วที่บ่มีหยังมาฝากก็เอาวิวทิวทัศน์พี่น้องเอ้ยแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่ที่ได้เดินทางนะครับในการทำงานการเที่ยวไปในตัวการทำงานไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเกิดมาชาตินี้คุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มในการเดินทางถึงเขาสีเหนื่อยนะครับ แต่เขาก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขไม่จำเป็นต้องเงินเยอะนะครับแต่ว่าให้มีพอได้กินได้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พอได้ใช้หนี้ใช้สินให้ ได้เก็บได้อย่างจักหน่อยเนาะพี่น้องยามเจ็บยามไข้ แต่ความสุขนะครับที่ไม่ต้องซื้อหา ไอ้นี่ก็ไปไอ้นี่คือผมการทำงานของเลาะทั่วไทยนะครับ โปโลทางอีสานแน่โปโลทางกรุงเทพแน่ โปโลทางใต้ทางเหนือนะครับ ทางอีสาน ทางภาคตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องก็ครอบอยากได้เงินเบิด ก็เที่ยวไปในโตเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเดินทางจากนี่ไปก็สีออกไปถนนเซาเทิร์นที่ผม แล่นมาเมื่อคืนบ่ได้ถ่ายนะครับ มันมืดมันมืดฝนก็ตกแน่พี่น้องถนนมันลื่น รถก็นักแน่พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายกันตั้งหน้าตั้งตาขับครับ ผมมีรถแล่นนำเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ มาเห็นเทรลเลอร์คันนึงเพิ่นแล่นอยู่ก็แล่นแซงเพื่อนเพื่อนก็แซงคือผมก็แซงอีกเส้นนึง มาจอดนอนอยู่ไอ้นั่นพี่น้องเอ้ย มาจอดนอนอยู่ อีหยัง อีหยังขับข้ามเนี่ยปั๊มปอทอเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยล้าขาลอยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ไกลเด้อพี่น้องเอ้ย จากกรุงเทพมากับแปดร้อยเก้าร้อยโลเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยได้ชีวิตการเดินทางเนาะครับ เบิ่งเขานะครับอยู่คนละฟากเขาเข้าไปทางในนะครับไปส่งเพิ่นอยู่อ่าวนางจี้นี่ ไปแต่ก่อนถนนสวนเลนตลอดคู่มือเนี่ยโอ้ใครใครใครแหละพี่น้องเอ้ย ก็มีสวนเลนเนี่ยมีไอ้ นั่นแน่พี่น้องเบิ่งยาวๆด้วยพี่น้องเรื่องคลิปนี้ อาจสิบ่มีการบรรยายบางเทื่อบางทีเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งขับรถทั้งถ่ายพี่น้องเอ้ยภาพก็อยากไวอยากหยังแน่ละ บ่ได้เอาขากล้องมานำนะครับ ซื้อแล้วก็บอกมาแม่บ้านเราก็ว่าซื้อมาให้หยังเหรอ เอาก็อยากได้เนาะเห็นบอกพี่น้องภูเขาอย่างงามนะครับ เช้าผมก็มานี่แหละ รถเพิ่นก็เข้าซีแพ็กซีเพิ่นก็เข้าไปพี่น้องเอ้ย โอ้รถคันบางงามจอดเสียพี่น้องเอ้ย เป็นตาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะหน้าเทศกาลหน้าหน้านี่นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวเด้อเที่ยวเที่ยวพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีรถส่วนโตนะครับกลับไปนะครับเลาะ หรือว่าไปหากำไรชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เป็น ซีแพ็คกระบี่นะครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องเลย คลิปบางที่ก็อาจสิยาวแน่บางที่ก็อาจสิสั้นแน่อาจสิมีสาระแน่บ่มีสาระแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย ทางลัดออกได้หลายนะครับแต่ว่าทางเฮาคันเฮาบ่เคยเฮาบ่ต้องลัดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ค้าก็มานี่แหละมื้อเช้านี่ มื้อนี่ปั๊มน้ำมันก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเออเออ อ่าไฟเขียวไฟแดงไปนะครับ เข้าไปทางในก็เป็นเรือนรับรองที่ประทับนะครับ หาดคลองม่วงหาดไอ้ หลายๆหาดนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดออกไปทางอ่าวนางติดกับไอ้ริมทะเลนะพี่น้องครับ แต่พอมีโอกาสลงไปเที่ยวซะแล้วก็เห็นงานนะครับแล้วก็แล่นไก่ย้อนเวลาเอากลับเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่ฮอดทางชลบุรี ไปเรื่อยๆตามขยเยิมเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอุ้ยคักๆพี่น้อง นี่ครับสุราษฎร์ร้อยสี่สิบกว่ากิโลครับจากกระบี่ออกไป คันมาทางตรังใกล้กว่าเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่คนละฟากเมืองนะครับทางนี้อ่าวอ่าวนาง ผมก็รถนักก็เลยบ่ได้เอาเข้าไปส่งก่อนนะครับบ่ได้ไปส่งเพิ่นก่อน ก็เลยไปพุ่นเรือคลองนะครับ แถวตำบลท่านุ่นนะครับ ทางพุ่นแหละก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องครับ หาซอยเข้าบ่เห็น อืม ก็เลยเลี่ยนกลับไปกลับมาจุดชมวิวป่าโอโซนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งยาวๆไปจักหน่อยพี่น้องไอ้ป่าโอโซนเพิ่น ว่ายังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เบิ่งจอดรถนะครับเออแลบออกมากะ บ่ว่าแหละพี่น้องเอ้ย จุดนี้เพิ่นรณรงค์ลดอุบัติเหตุนะครับ ป่าโอโซนก็คือป่าแบบ ไม้ใหญ่นะครับ ไม้ไม้กระหลายนะครับไม้ใหญ่เพิ่น เอาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ <laughs> ว่ามีอย่างฝาก เอฟ ซี นะครับก็เลยอ่า เอาของขวัญมาฝากทั้งเพื่อนๆนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง ช่องรีวช่อง TikTok นะครับของเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ฝากกันไปพี่น้องเลยเออ เหตุจังใดเจ้าของทุนหน่อยนะครับ เออ ถ้าสิไปซื้อฝาก เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนทั้งเพื่อนทั้ง TikTok ทั้งรีวทั้ง Facebook นี่ห้วยทั้งไอ้นั่นนี่ ถูกเลยพี่น้องเลย <laughs> นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี สู้คู่สู้คน นะครับแล้วกับเพื่อนๆทางเยเอ่อทาง YouTube ทางไอ้นี่เพื่อนก็ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ มากับกดไลค์ถึกใจกับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้นะครับช่องของเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป โอ้ย รู้สึกว่ารถสิกินยางผ้ากินก้อยครับพวกกินครับกินยางรถผม สงสัยต้องเสียตังค์อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเปลี่ยนคานหน้าอีกแล้ว การเปลี่ยนคานหน้ากับยางพร้อมเนาะพี่น้องโอ้หลายหลายบาทอยู่หลายบาทอยู่พี่น้องเอ๋ย ก็คือว่าล่ะคาดบ่เฮ็ดกะแล่นงานบ่ได้เนาะ ป่าโอโซนเพิ่น ง่วงไหมครับแม่นครับ เป็นไดพี่น้องถนนหนทาง คักอยู่ได้พี่น้องเลยแต่กลางคืนเปรี้ยวแห้งเนอะพี่น้อง เดี๋ยว เรื่องเฮ็ดไอ้กินก้อยซอยจุก็บ่ค่อยได้ลงนะครับช่วงนี้มันก็กินดุหลายก็บ่ไอ้นั่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านเนาะเฮ็ดยามใดก็ญาติแต่คนบ่เจ้าว่ากินเนื้อกินเทิกเอิกหลายพุ่นน่ะเอาไปเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆแจ่วขมๆหั่นโจดจักบาทเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวอ่อนๆ โอ้ยว่ามาแล้วอยากกินข้าวเด้พี่น้องเอ้ย งานแล้วจังซี่ก็คือใส่จักบัก กกหูลั่นแกะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ซอยหั่นมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่ามาละส้มแขว <laughs> นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวได้ เฮ็ดได้หยังกินแล้วเดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเลยของหมู่นี้พี่น้องเอ้ย มันต้องมีหมู่มีพวกได้ญาติกันกินเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวสิส่วนทีมงานอยู่ดอกครับจักมื้อ สังสรรค์กันก่อนปีใหม่เนาะ เพราะว่าปีนี้ ว่าสิเช็ครถเช็คเรือนะครับว่าสิบ่ได้กลับ เช็คเบิ่งบ่อนใดบ่ดีก็ซ่อมกับเปลี่ยนกับไอ้นั่นไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศปุ้ยอย่างคักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทางเพิ่น ไอ้นี่คือออกจากกระบี่นะครับสิไปถนนเซาเทิร์น ไปทะลุออกพุละสุราษฎร์นะครับ ถนนเพชรไอ้เกษมคือกันนะพี่น้องเอ้ยเส้นนี้ สายสี่สายสี่นะครับถนนสายที่สี่นะครับเพชรเกษม ยาวเลยพี่น้องเอ้ย จนฮอดหาดใหญ่ยังวะ <laughs> อ่ะหล่นลงค่อย เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับได้รับความขอบคุณจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆลูกหลานนะครับ ที่เข้ามารับชมให้เห็นกะกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดอย่างมาฝากพี่น้องนะครับถ่ายทำบรรยากาศ เอามาฝากไอ้นี่ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เดี๋ยวก็เข้าปีสองสี่เนาะพี่น้องเนาะ ปีสองพันยี่สิบสี่ก็สิมาจ่อแล้วพี่น้องเลย รับความขอบคุณนะครับให้ลำล่ำรวยรวยอวยพรให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญสู้คู่สู้คนนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองแต่ต้องทำงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ